คำเตือนเตือนแล้วพวกมึงจะฟังปะก็ไม่ฟัง ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม Let's go.
สวัสดีสหายสายปั้นทุกท่านมาอยู่กับฉันอีกแล้วนะจ๊อบยังอยู่ที่เกมครับ JILI เว้ยอยากอยากเปลี่ยนค่ายทุกคนแต่ว่าเฮ้ย JILI มันกำลังไหลกลัวเปลี่ยนไปแล้วมัน มันมันไม่ได้ให้เรากินนะก็ขออยู่นี่ต่อแล้วกันนะครับทุกคนนะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะโอเคไม่ล้านไม่เลิกไม่ล้านไม่ถอนไม่ล้านไม่ถอยจัดไปวันเลยกับไปโลด Jungle King ครับ Jungle King มามา มากอริลล่ามาเพิ่ม bet ครับ step เดิมเลย ห้าสิบติดเทอร์โบรอบนี้ต้องแปดอย่างน้อย แปดหมื่นห้าพัน หรือ เก้าหมื่น เราถึงจะพอ นะครับสองแปดห้าหรือสองเก้าศูนย์เราถึงจะพอนั่นคือเป้าหมายของผมในรอบนี้โอ้โห อุ้ยนี่ bet ห้าสิบนะทุกคน ตรงดีจัดเลย ไม่มี combo นะแต่ว่า แต่เดี๋ยวพิจารณาทรงเอาถ้าทรงดี เออ what เออ มาเลยเหรอ ฝากเลยไม่ต้องดูจบไม่ต้องดูจบฝากเลยไปเลย อะไรเครื่องบินทำอะไรได้โอ้เพิ่มเพิ่มตัวคูณเพิ่มหมุน โอ้นี่ bet ห้าสิบเลยทุกคน โอ้ไปตอน bet ห้าร้อยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวจบหมุนนี้เราก็ไปนี่เลยทุกคน โอ้ได้หมุนเพิ่มได้ตัวคูณเพิ่มอีก แต่จ่ายหน่อยลูกเอ้ย อ๋อคือถ้ามันหมุนไม่เข้ามันจะให้ตัวคูณเพิ่มทุกคนแล้วก็หมุนเพิ่ม เนี่ยถ้าหมุนมามันไม่จ่ายนะ โอเคจ่ายอยู่ ไป เท่าไหร่ครับเบ็ดห้าสิบจบที่เท่าไหร่ แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ สองร้อยแปดสิบเบ็ดห้าสิบอ่ะ พอก่อนพอก่อน ถ้าทรงเข้าไปเร็วแบบนี้ครับไป ยังไม่ได้ติดเทอร์โบเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยพวกก็มาเร็วเกิน โห โอ้วายเชื่อมโอ้โหคิงคองเป็นวายทุกคน โหนี่แค่เพิ่ม bet มายังไม่ได้อะไรเลยทุกคน ผมบอกเลย ผู้ scatter ขอ โอ้สองแปดห้าแล้วผมเลิกผมขอเก้าหมื่นแล้วกัน <laughs> ผมขอสองเก้าศูนย์แล้วกันทุกคน ขอสองเก้าศูนย์แล้วกันครับทรงดีจัด จะจบไวอีกเกมหรือเปล่าเกมเนี้ย โอ้วายไม่เชื่อม เออ มาอีกแล้วอ่ะ เกิน แตะแสนเลย สามแสนเลยขอ เก้าหมื่นไม่มาขอสามแสนเลย ถ้าจะขนาดเนี้ย ขอจ่ายไม่เอาเครื่องบินได้ไหมขอเข้า โอ้เอ ไม่ คูณสองครับมาเออต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ทุกคนโอ้โห Jungle King นี่ทุกคน JILI ทุกคนไปเลยผมแม่งเก็บไว้ครบทุกเกมนี่แหละ <laughs> ไอ้เหี้ยจะเปลี่ยนค่ายก็ไม่ได้อ่ะ เอาเรื่องจัด โอ้โห มาลูกมา วายเชื่อมสิบตัวเล็กตัวน้อยเหลือเกิน มาคูณตัวน้อยแทน โอ้ยขอเบิ่มเบิ่มน้อยได้ไหม ต้องหลักหมื่นอ่ะ เจ็ดร้อยอ่ะ หรือมันหลอกให้เราเพิ่มเบ็ดวะทุกคน มันหลอกให้เราเพิ่มเบ็ดปะ โอ้เอมาตัวคูณเข้าปะ ตัวคูณไม่มาทุกคนคูณมา จบเร็วอีกแล้วเหรอ จบเร็วอีกแล้วเหรอ เกิน โอ้ใจผม เอโต้ไปอยู่ไหนมาชีลี่ ชีลี่ไปอยู่ไหนมา โอ้โห คูณมาอีกหน่อย คูณหกด้วยทุกคนมา อุ้ยแสนไหมขอแสนเลย ขอจบเบ็ดร้อยแสนมาเลย ถ้าจะมาขนาดนี้แสนมาเลย แสนมาเลยได้ไหม โอ้โหตัวคูณเพิ่มหมุนเพิ่มอีก ขอเบิ่มเบิ่มได้ไหม ขอเบิ่มเบิ่มได้เปล่า แจ็คไปดี ไปครับ ผลสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ครับมาแค่นี้แหละครับทุกคน โอ้ เก้าหมื่นสี่ เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน ถึงเป้าแล้วว่าแต่ว่า ผู้ทรงมันดีอะทุกคนขออีกหน่อยแล้วกัน ทรงมันดีจัด ทรงดีจัด เอาแสนเลยมา เอาแสนเลยได้ไหม ขอแสนเลยขาดอีกหกพันเองเนี่ย ขออีกหกพัน ไม่ขอเยอะขออีกหกพัน แต่ทรงเงียบเลยนะ มาอยู่ไกล โอ้ทรงเงียบเลยทุกคน ทรงเงียบอยู่ เงียบๆแบบนี้แหละมีลุ้น เงียบๆแบบนี้แหละมีลุ้น โอ้ไม่ เอาไงทุกคน พอก่อนแล้วกัน พอก่อนแล้วกันเดี๋ยวต่ำเก้าหมื่นนะเดี๋ยวอีกหมื่นเดียวนะครับไปเกมหน้าครับเอาไว้เท่านี้ครับ bet ร้อยจบ bet ร้อยอีกแล้วครับโอ้โหเข้าฟรีเกมตั้งแต่ bet ห้าสิบอะเกินทุกคนฝากเลยลิงก์ปักหมุดด้านล่างครับลิงก์ปักหมุดด้านล่างครับเขาไปจ่ายเขาไปจอยกันครับเอาไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม